REMAX PHUKET สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าทักมาแต่เช้าเลยค่ะ ว่าอยากได้ลำโพงบลูทูธเสียงดีๆ ตัวเล็กๆ พกง่ายๆ จัดให้เลยจ้า กับลำโพงบลูทูธ REMAX รุ่น RB-M63 ถึงตัวจะเล็กแต่สเปคดีมาก ไปฟังรีวิวกันเลยจ้า ลำโพงบลูทูธรุ่น RB-M63 เป็นลำโพงบลูทูธขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย วัสดุเป็นแบบพลาสติก ABS หนาและแข็งแรง หุ้มด้วยผ้าป้องกันฝุ่นและละอองน้ำ และที่สำคัญนะคะ สามารถกันน้ำได้ในระดับ IPX7 เลยค่ะ ให้เสียงคมชัดแบบ Hi-Fi รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมการเล่นเพลงและการปรับระดับเสียงนะคะ ได้จากตัวลำโพง พอร์ตชาร์จจะเป็น Type C ค่ะ ในกล่องจะมีสายคล้องลำโพงให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็น Bluetooth Version 5.1 ค่ะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 10-15 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับระดับความดังนะคะ สินค้ารับประกัน 1 ปีพร้อมกล่องจาก REMAX Thailand ค่ะ น้องตัวเท่าฝ่ามือเองนะคะ พกง่ายมากๆ ถึงจะตัวเล็กแบบนี้แต่ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆเลยค่ะ สนใจสอบถามสินค้า แอดไลน์ @REMAX Phuket แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ REMAX Thailand Phuket ด้วยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่อง TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย